มันไม่ได้ยากจะเต้นเพลงเนี้ย ทุกคนแค่หมุนช้าๆเองหมุนช้าๆแล้วก็โยกไหล่ มันไม่ได้ยากเลย แค่นี้เอง ช้าๆแล้วก็โยกไหล่ แต่บางคนแบบเต้นแรงมากแต่ว่ามันก็เป็นจริตของ เต้นให้ดูซ้อมมนเต้นไงซ้อมมนเต้นไง <laughs> จริงไม่จริงไปดูเอา <laughs> ไม่ได้แซวนะพี่ไม่ได้แซว เดี๋ยวเต้น ปกติเต้นอย่างนี้ แต่ซ้อมมนเต้นอย่างนี้ แค่นี้เอง ไม่ได้แซว พูดเรื่องจริง <laughs> ขวัญใจคนคอแข็งหรอ เปลี่ยนดีกว่ามันมันจะโจ๊ะกันไป เหมือนเวลาอ่ะไม่เชื่อลองไปดูเอา <laughs>